เราก็คั่วให้ไก่กับเครื่องมันแบบว่าหอมเข้ากันก่อนจ้ะ คั่วมาเป็นเวลาประมาณยี่สิบนาทีแล้วจ้ะ คั่วคักคั่วแน่ พ่อบอกว่าให้ต้มโดนจักหน่อยไก่มันตัวใหญ่
ลูกสาวละตำเจียวเจียวตับไก่ครับพี่น้อง
เออหาบอกว่าไปเด้อเออเออ
ซิมก่อนเด้อครับพี่น้องบ้านนี้
เจ้าเกือ
อืมคือแซ่บแต่พอดีมีต้องเสือเด้อ
เป็นไดเป็นได
สุดยอดเลยพี่น้อง
ว่าได้เติมดูเด้
ฝีฝีมือเพื่อนนี่
ฝีมืออีแม่ <chuckles>
ภรรยาเฮ็ด
ฝีมือภรรยาเอ็ด สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกมองทุกบอนครับผมมื้อนี้พ่อน้อยซอยเดิม วันละต้มไก่ครับ โอ้ทรงนี้ไปตลาดมีได้ครับพี่น้องไก่ก็หาซื้อน้ำบ้านนี่แหละครับพอดีไปได้น้ำแม่ใหญ่เผาเมื่อวานเนี่ย ตัวบักใหญ่เลยสองโล สองโลหนึ่งขีด
ป๊าด
ตัวบักงาม
ทรายก็สวัสดีเด้อจ้า
ก็เลยเอ็ดโคไว้ครับก็ต้มกินตอนเช้านี่แหละครับ อยากไว้นี่ครับ
ตลาดเพิ่นก็ปิดจ้ะ อั่น บ่มีตลาดมา
ว่ามันก็เลย หากินไปตามบ้านตามทุ่งตามท่าไปซะก่อนแต่ว่าหามีท่านได้ออกไปแล้วครับช่วงนี้หนาวแห้งครับ
บ่ให้ไปเดะพ่อ
เย็นจัด
แข็งแกแด่อยู่ทุ่งผู้เดียวเฮ็ดจั่งใด <chuckles>
แค่ละ หนาวอยู่เนาะไปอาบน้ำกันยังยากอยู่ครับพี่น้องมันหนาว
เออแต่อาบน้ำอยู่เรือนก็ยังร้อง <chuckles> ไปแข็งแกแด่อยู่หนองผู้เดียว <chuckles>
แม่การตาย
เออ
โลกคนมีได้ร้อนคักตัวนี้โลกไปเมื่อคืนจะได้เล่มใหม่อยู่พี่น้อง
เฮ็ดแนวกินสู่เพิ่นเบิ่งไปเรื่อยเรื่อยก็ได้ <chuckles>
โอ้ไก่ตัวบักไงโอ้คนมีแนวอ่อน
อุ๊ย ก้นใหญ่เป็นตาแซ่บ <chuckles> งั้นสวัสดีค่ะ
จ้า
โอ๊
อ๋อนักแนนว่าดินน้ำตะเซาได้เหมือน
ย มาเล่นนำแต่เช้า
ถ้ากินต้มไก่น้ำเบาเด้อ
กินบ่
จ้า จ้า
เออต้มแซ่บๆสุดกิน
หนาวอยู่บ่แนนหนาวบ่
หนาว
เอ้ย
ฮือ
เอิ้น
ห่มผ้าจักผืน
หนาวคือแท้
จาม
สามผืน
อืม
โอ้ ใส่ห่มผืนเดียว
ไม่แล้ว
จ้ะ อาบน้ำตั่วเด้อ
เนี่ยวะ
จ้ะ อาบน้ำเย็นเย็น
เจน
<chuckles> เดี๋ยวให้พ่อฟักไก่จักบาทก่อนเด้อจ้ะ
โอ้โหเป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
เป็นตาหยาบบ่พ่อ
ฮะ
บ่หยาบดอกเนาะ
มีแล้วไก่มีทันได้เท่าได้หรือ พอดีแซ่บ
เป็นตาปิ้งแซ่บเนาะ <chuckles> ขอจักขาแหน่เด้อ
ได้ตัวลูกเดี๋ยวจงไว้ปิ้งจะขาก็ได้
<laughs> สิปิ้งกินผู้เดียวแซ่บแซ่บ <laughs>
ปิ้งทาเกลือทากระเทียมหอมบ่
แม่น คือสิแซ่บเว้ย แล้วก็ยกจับ อั่น แหนหมดขา
เดี๋ยวพ่อเล็มขนโบมหน่อยจังหน่อยก็ได้
จ้ะ
ล่นไฟแล้วได้เมื่อคืนแต่มันมืดแน่ มันโคหลังบ้านมีท่านได้ไฟสมบูรณ์ครับพี่น้อง
ส่ำนอนนา <laughs> อันนี้ก็ช่วงเช้าเช้าประมาณตอนนี้จักโมง เดี๋ยวเบิ่งเวลาก่อน
พอเจ็ดโมงแล้วบ่
เจ็ดโมงยี่สิบนาทีจ้ะ
จักหน่อยเราได้เป็นยกตู้ซอยอั่น
<laughs> น้องไอดิน
เฒ่าแก่แม่เล็กอยู่น้องไอดิน <laughs> เพิ่นย้ายตู้มาจากเรือนหลังเก่ามาเสื้อหลังใหม่
ไปกินก้อย
จากเพิ่นละ ได้เพิ่นละสู่พี่น้องกินแล้ววะพอน้อยก็ละไปซอยเพิ่นละก็เรามากินต้มไก่นี่ล่ะ
<laughs> นี่จ้ะ มื้อนี้สิต้มแบบโบราณแม่นบ่พ่อ
อันนี้เพิ่น
สูตรแม่
กำลังมาไปไปซื้อกับข้าวของตามาว่าน่ะกำลังเยี่ยมหา
<laughs> เออ
<laughs> เฒ่าแก่แม่เด็ก
เพิ่นสิบีบแตรเอิ้นดอก
โอ้ไข่หลังมัน
เออ พ่อชายมักกินหม้องนี้ล่ะ มันแซ่บ
ไข่หลังมันพี่น้อง
แต่ไข่บักอ้อล้อไปไสล่ะ
เห็นไหมมันเราฟงได้ลูกเอ้ย น้ำเรา
แนนระวังเด้อแนน โป้งใส่หน้าสวยสวยเดะ
รอ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้มไก่เด้อพี่น้อง
มื้อนี้ให้แม่ปางเป็นผู้ต้ม
ได้แก้วแล้วบ่
นี่เด้ยายบักพริก
จองค่อยอยู่ที่เลย
เจ้าของสูตรต้นตำรับจ้ะ เดี๋ยวอันนี้เป็นไก่ แม่มื้อนี้ทรายเฮ็ดแจ่วตับเด้อแม่
ฮะ
แจ่วตับไก่
บอก
แม่อย่าเฮ็ดตับมุ่นเด้อ อันนี้เป็นไก่ที่พ่อสับไว้ให้แล้วจ้ะ แต่ว่าตอนนี้พ่อ อั่น ไปช่วย อั่น ตาแขกเพิ่นยกตู้เนาะจ้ะ เพิ่นมาวานไปช่วย
ซอยอื้อๆ
อันนี้ก็เป็น เขาเอิ้นอิหยัง วัตถุดิบ <laughs> เครื่องปรุง
แม่น
มีตะไคร้จ้ะ มีข่า มีพริกนำเด้อจ้ะ แล้วก็มีกระเทียมเนาะ แล้วก็ใบบักกูดจ้ะ
ใบมะกรูดใส่ทีหลัง
แม่สิใส่ต้นหอมผักชีบ่
บ่เด้อ
บ่ใส่บ่
เราก็ใส่แต่ใบมะกรูดก็พอแล้ว
จ้ะ ก็ตะไคร้ก็ทุบทุบแล้วก็ข่าก็หั่นหั่นจ้ะ
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮ็ดกินแต่เช้าเด้อเพราะว่าแม่ปางสิ
แม่ก็สิไปห่อข้าวต้มงานบุญจ้ะ
งาน งานแจกพี่น้อง ปู
ปูบ่แม่
ปูจ้ะปูเมฆ
นี่กระเทียมก็ทุบทุบใส่นำจักหน่อยจ้ะ เพิ่มความหอม ดับคาวเนาะ สูตรแม่ปางนี่ก็คือสิเอาไก่กับเครื่องไปคั่วใส่กันก่อนจ้ะ มีหยอดน้ำปลาแดกพร้อมเดะจ้ะ แต่ว่า อั่น บ้านพ่อรุนแม่ตู้บ้านดงน้อยนี่ จะต้มน้ำให้เดือดก่อนแม่
แม่ปางต้องคั่วเด้อพี่น้อง
<laughs>
แล้วก็ใส่แก้วนำ
เออ บ้านพ่อรุนสิเป็นต้มน้ำให้เดือดแล้วใส่ไก่ แต่ว่าพ่อรุนต้มใส่ใบโหระพาให้ทรายกินแซ่บแซ่บ
สุดยอด
มันหอม
สูตรใครก็สูตรใคร
นี่จ้ะใส่เครื่อง
สิปรุงก่อนเด้อพี่น้อง
นะ ผ้าขี้หนูมาล่ามควายแล้ว
แหน่
อ้าว <chuckles> นะ ผงนัวเป็นอันดับแรกจ้า
ผงนัวพี่น้อง
ช้อนโสด
ไก่ตัวใหญ่
<chuckles>
ไก่ตัวโหลงโหลง
กินได้อยู่เด้อจ้าพี่น้องผงชูรส แต่ว่าคือในปริมาณที่เหมาะสม
ใส่เกลือต้องเยอะจักหน่อยเด้อไก่ตัวใหญ่
จ้ะ ใส่ไปเลยจ้า
แม่ใหญ่ปางเน้นเกลือต้มไก่
น้ำปลานิดหนึ่ง
นี่น่าแซ่บ
อั่น ผู้ใดบ่มักปลาแดกบ่ใส่ก็ได้เด้อจ้ะ
มักอยู่จ้า
<chuckles> แต่ว่าแม่มัน
คันได้ใส่ปลาแดกนี่สุดยอดเด้อพี่น้อง
สิหรูลงเดะนั่น แต่ว่าอันนี้มันสิเป็นแบบว่า
นัวหอม
เออ บ่ได้ใส่หลายดอกจ้ะ เพิ่มความกลมกล่อม มันสินัวนัว รสชาติมันสินัวนัว ส้มส้ม มีเผ็ดนิดหนึ่ง ก็แซ่บ
ปลามันก็เสียหน้ากัน
ฮะ นี่แม่ปางสิใส่บักขามเปียกจ้ะ
ไปทำ
มันหนาวแหม บักพริกก็หมด อิหยังก็เบิด บ่มีรถพาแม่ไปตลาด อ้ายตั้มบ่อยู่ <chuckles> มีอยู่
มีอยู่จ้าขับบ่เป็น
<chuckles> รถกระบะเฒ่าพ่อขี่บ่เป็น
ขี่เป็นอยู่จ้า แต่หั้นเข้าเมืองบ่ได้
ขี่ได้แต่นำทุ่ง
ไปทุ่งนาถึงไหนถึงกัน
<chuckles> ทรายสิเอาไปเปลี่ยนเป็นเกียร์ออโต้เลาก็บ่ยอม <chuckles>
แล้วบ่ชอบ
พ่อศึกษามาหมดแล้ว บ่ต้องเอาของพ่อไปเฮ็ดเลยเลาว่า เอ้า <chuckles>
ไปท้องไป
คันเป็นเกียร์ออโต้ทรายก็สิพอได้ขับนำเนาะ มันจั่งคล่อง
ที่สมๆ
เกียร์กระปุกทรายขับบ่ค่อยเป็นจ้ะ
ที่สมๆนะคะ
จ้ะ ใส่ไปเลยจ้ะคุณแม่ นี่ก็เอาไก่ใส่จ้ะ
ไก่ลงแล้วเด้อพี่น้อง
แม่อย่าลืมใส่ใบบักกูดนิดหนึ่ง โอ๊ย ขาไก่เถาะพ่อ เลาฟ้าวเลาลืมสับ
นี่เราลืมแล้วเรามักสุกนี่
ขาไก่ขวางหม้อ แม่ใส่ใบบักกูดนิดหนึ่ง นี่จ้ะ ตอนคั่วก็ใส่ใบบักกูดจักหน่อยจ้ะ โอเค จ้ะ เอาค้างเตาจ้ะบาดนี้ เดี๋ยวเราก็คั่วให้ไก่กับเครื่องมันแบบว่าหอมเข้ากันก่อนจ้ะ
นั่นโพดคราวเดียวไปเอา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 ขึ้นโอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ย
ตีนไก่ก็สิขวางหม้อจักหน่อย
ปีใหม่
แม่ทรายเอาไว้น่องหนึ่ง ทรายสิปิ้งกินผู้เดียว
นั่นแม่ว่าแล้วว่ามันคือมีหน่อย
<chuckles> ทรายสิปิ้งกินผู้เดียวแล้วก็จามแหนนั่งชมบรรยากาศ
โอ้โอ้โอ้ นั่นน่ะเนื้อไก่มันพ่อย้านแต่มันแดงเนื้อไก่มันละคักแท้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตาสร้างจัดให้อีกสามตัว
ตัว ตัวนี้จักโลก่อนแม่ สอง
สองโลเด้อพี่น้อง
สองโลจ้ะ มื้อนี้ต้มหม้อใหญ่เลย พอดีทราย อั่น จ้างคุณลุงช่างไฟเพิ่นมาต่อไฟใน
สิแบ่งไว้ท่าเพิ่น
เรือนในครัวใหม่จ้ะ ต้มไก่สู่เพิ่นกินนำ เดี๋ยวคั่วจักคราวก่อนเด้อจ้า
สิได้ใส่น้ำอยู่เด้อพี่น้อง
อ้าว <laughs> ถูกหน้ากล้องใส่ คั่วมาเป็นเวลาประมาณยี่สิบนาทีแล้วจ้ะ
มันบ่ฮอดเฮ้ย
คั่วคักคั่วแน่
เออต้มไว้นี่แหละถ้าคุณพ่อ
นี่จ้ะ เริ่มได้ที่แล้ว เนี่ยปัดควันแล้ว
ใส่ได้ใส่ แห้งแล้วได้ใส่
เอาน้ำมาใส่แม่
เฮ็ดจั่งซี้เด้อพี่น้องมันบ่เฮ็ดจั่งซี้
มันจั่งสิบ่คาวจ้ะ แล้วก็ไก่มันสิบ่ค่อยหยาบจ้ะ มันสิพลอยพลอยแบบว่าเรารว่น
ใส น้ำก่อนพี่น้อง
นี่นี่ก็ใส่น้ำ ใส่หลายหลายแม่ ลูกเขยเจ้ามักซด ห่าเลามาพ้อ ป๊าด ไก่มันคัก ไก่บ้านเดะนี่จ้า บ่แม่นไก่พันธุ์เดะ ใส่ลงไปเลยจ้า น้ำเยอะเยอะ
พอบ่ใส่ เอาอีกจักหน่อยบ่
จ้ะ เพราะว่าพ่อบอกว่าให้ต้มโดนจักหน่อย ไก่มันตัวใหญ่
ใส่น้ำอีกขันหนึ่งเนาะ
อืม ใส่โลด
อู้คือเป็นตาแซ่บแท้ว่ะ
โอ๊ย
ปิดหม้อไว้ก่อนเด้อพี่น้อง
หม้อบักใหญ่ <laughs> ซดลงไปบัดนี้
ที่เหลือเหรอฟ้าหม้อ
เดี๋ยวแม่ขวดก้นหม้อมันก่อน
แซ่บบ่แซ่บก็จั่งถ้ามาเบิ่งกันเด้อพี่น้องมาเบิ่งช้างน้อยเด้อบัดทีนี้
นี่จ้ะ ของโปรดทราย ไข่บักอ้อล้อ <laughs>
ช้างน้อยคือเฮ็ดต้องอยู่เนาะไปแย่งช้างให้พี่น้องเบิ่งนะ
อิหยัง
ช้างตะขี้หนู เราคือเอามาไก่เรือนเราเด้อมา
เอ้า ปิดฝา
ปิดฝาก่อนเด้อพี่น้องตับ
แล้วต้มไว้นี่จักประมาณจักนาทีแม่
พู้นแหล้วถ้าพ่อมาพู้นแหล้ว
เอ้า ต้มไปเรื่อยเรื่อยจนกว่าพ่อจะมาจ้ะ <laughs> แต่ปกติก็สิต้มประมาณต่อประมาณสิบห้ายี่สิบนาทีอะจ้ะ
พ่อใหญ่น้อย แม่นมันบ่ได้ต้มโดนเดะเพราะว่าเราคั่วแล้วเนาะ
จ้ะ แต่ว่าผู้ใดมักเปื่อยคักคักก็ต้มไปเรื่อยเรื่อยเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็ว่ากันไป นี่บรรยากาศตอนเช้าเช้าจ้ะ มีควายพร้อมเด้อจ้ะอยู่ข้างบ้าน <laughs> ควายของคนเรือนใกล้กันล่ะจ้ะ เพิ่นมาผูกไว้ <laughs> เอามาพาพี่น้องมาเบิ่งควาย <laughs> นี่จ้ะ เช้านี้อากาศค่อนข้างดีจ้ะ บ่หนาวเกินไป แล้วก็บ่ร้อน
เปิดก่อนเด้อพี่น้อง พี่น้อง
ไปยกตู้ซอยอันน้องแอมเพิ่นก็มาซอยหลาน
ไปอื้อๆอื้อๆหาวอกๆไปเด้ออื้อๆ
เออ ซิมก่อนเด้อครับพี่น้องบาดนี้
โอ้ ควรควร
ได้ตำแก้วไปลูก
เอ้า ทรายก็ท่าตับแหม
อู้ยจั่งแม่นเพิ่นท่าโดนเนาะแม่ว่าเอาต้มจักหน่อยเด้อเก๋อ
อืมคือแซ่บแต่พอดีมีต้องเสิร์ฟเด้อ
เป็นใดเป็นใด
สุดยอดเลยพี่น้อง
บ่ได้เติมดูเด้
ฝีฝีมือเพื่อนนี่
ฝีมืออีแม่
ภรรยาเฮ็ด
ฝีมือภรรยาเอ็ด
ไสแม่คะลนขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งแหน่
แซ่บแซ่บ
คนคนแหม
น้ำเด้อพี่น้อง
คนโตมัน
เอาเบอร์มา เบอร์มากูดอันนี้เสื้อ
เอ้อ
เออ เอามาเซอ
ไปอู้ โอ้คำนั้นมันก็เงือกไปน้ำนึงละ หอมนี่ก็แม่นแม่นบ่
บ่ อันนั้นไว้ตำบักพริก
อย่าเอาไปใส่หมด
โอ้เกือบนี่เนาะ
นั่นพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยบาทนี่ เรามีร้อยสิบเป็นบ่เนาะความแซ่บบาท
ต้องหันร้อยหนึ่ง
เนี่ยคนหม้อก่อนนะ พ่ออ้วน
พี่น้องเอ้ย ใส่ดากมันเด้อพี่น้อง
เอา เดี๋ยวทรายไปตำแจ่วจักคราวก่อนจ้ะ
เอา
แม่ตักตับขึ้นมา
ที่เหลือแล้วบัดนี้
สิตำแจ่วตับไก่จ้ะ
ตับพอจงเป็นตอนไว้อยู่เด้ตอนใหญ่โคโลยซ้อนๆอันนี้นะ
นั่นล่ะเอามาแม่
สองตอน
ใส่ครกเลยแม่
เอาถ้วยมาเอาถ้วยโคกเลยบ่
จ้ะ
นี่แหละปึ๊บ
ที่เหลือแต่ตอนนั้น
สวัสดีค่ะ
พอดีแล้วยายปางไงแซ่บแล้ว
ตำแจ่วเลยจ้ะบัด
เสิร์ฟเบอร์มะกรูดเข้าไปคักก็เก่าบัดนี้ลูกสาวละตำเจียวเจียวตับไก่ครับพี่น้อง
แจ่วตับ
กะละแม่นตัวนี้เดี๋ยวตับนอน โคโลอยู่
ใส่หัวหอมกระเทียม
ตำเสิร์ฟเจียว เจียวพริกผงเจียวโคเฮานี่แหละครับพี่น้อง
อ่าใส่ใบผักชี
แซ่บๆถ้ามากินน้ำกันน้ำเดียวเด้อครับ มื้อนี้ต้มไก่กินแต่เช้าเลย
เดี๋ยวตำนี่ก่อน
คงสิเปื่อยแล้วล่ะเนาะ
ฮะ โอ้ยเปื่อยแล้วละมันชั่วโมงนึงแล้วล่ะมะ ไป
บ่เปื่อยก็แห้งแล้ว
ค่อยคั่วก็จนพอแห้ง
ไปโจมไปโจมตู้อยู่คุ้มหมู่สิบกลับมา ป่านนี้ ชั่วโมงกว่าละ
ใส่ตับลงไป
น้องไอดินก็กำลังจะซอยจุ ไหวเฮ้ยไปกินต้มไก่ก่อนสนเนาะยังเรามากินน้ำเนาะกินท่าเราเด้อสนเนาะ
อย่าฟ้าวเปิดเพลงเด้อตาแท็ก <laughs>
เออดีใดเจ้ามานี่แหละยานเพิ่นเปิดเพลงก่อน
เอาหมองได้ใช่ฮะ เดินปีนแดง
แถวหน้าบ้าน
เปิดเพิ่นก็เปิดร้องคาราโอเกะเนาะ
ตะแคงหัวโลก
ยังกินปีใหม่ได้ครับพี่น้อง <laughs> ถึงจะผ่านมา
ทรายบ่ทันได้เลี้ยงปีใหม่พี่น้องอยู่จ้ะ ท่าอ้ายเติ้ม
สอง ผ่านมาสองสามมื้อแล้วปีใหม่ก็ยังกินเดียวพุ่นละครับจนฮอดวันที่สิบที่หมดปีละไป สลดลงไป
มันก็ปีใหม่ฮอดเดือนธันวาพู้นล่ะพ่อเอ้ย
พุ่นแล้ว ฮอดสามสิบเอ็ดธันวาสี่สี่แล้วบ่
หกสี่
โอ้เอาเว้าไปเนาะหกสี่โอ้ยแนวนี้ล่ะ
พ่อน้อยเดี๋ยวนี้หลงหน้าลืมหลังเด้อจ้าพี่น้อง
ลืมมาแล้วมันเท่าหน้าเท่าหลังกันเนาะ
ลืมฮอดว่าแม่ไปไส จักหน่อยไปตลาดก็สิถิ้มแม่ไว้
<laughs>
เสร็จแล้ว
ขนาดนี้ขนาดไม่ยังฟางไปยังบอกว่าไปหัน
เสร็จเรียบร้อยบ่เนี่ย เอาป่านนี้ก็เราไปหา ปูสัตว์ทามองเงินแล้วกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยป่าน
เรื่องนั่งใจดอกเรื่องหน้าเรื่องหลัง
มาเด้อครับพี่น้องบาทนี่
บอกว่าให้ใจเย็นเย็น
มา
บอกอีหยังก็บ่ถือ
กินข้าวเด้อครับบาทนี่
เดี๋ยวรอก่อน
จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับทุกบ้านทุกเมืองละ
มาเด้อพี่น้อง
โอ้หันแขนเสื้อก่อนใจปังเลย
อ้าว
ดูร้านมาที่นำละ
อย่าฟ้าวเด้ออ้วนเด้อ
นกเลยเอ็ดหั่งพอนก อ่ะท่านเปากินข้าว เข้มจะกัดท่านเปาเด้
พี่ตั้มยังไม่มา
พี่เมฆก็ยังไม่มา มาแม่
กินข้าวหรือยัง
โอ้เสือเบอร์มะกรูดเฮาคักกว่าเก่าพี่น้องเอ้ยอย่างแซ่บเลย
ได้กล่องอะไร อะไรนะ
ตอนเย็นค่อยมานะลูก
พี่ตั้มมาตอนเย็น
น้ำเมฆก็มาตอนเย็น
วันนี้ได้ไปบิณฑบาตไหม นี่ยายปังคือว่าไม่ได้ยินเสียง
อืม
พรุ่งนี้ไปไหม
อืมพวกนี้เพิ่นก็ลงแจกเนี่ย
โอ้อะไรพอ
ทำหมดปีแล้วมัน
แซ่บตลกได้การเลย
ก็จำคำไหนอย่างเดียว
อืม
เป็นอยู่บ่พอตับ
อืม
แล้วบ่มักแล้วบ่
เอาเลยลูก
ที่ตับอยู่ในนี่
อืมเอาอยู่แจ่วพอแล้วไก่มันดีตัวนี้
เอาเด้ออากินเอ้ยกินต้มไก่น้ำยาเด้อ
ไปทำงานแล้วละมั้งมัน
นั่งรอลูกร้านหน่อย
กินข้าวกับอะไรเมื่อเช้าเนี่ย
ปิ้งไก่
โอ้กิน
กับปิ้ง
ปิ้งไก่อีกแล้ว
ปิ้งไก่
หมู
กินข้าวหน่อย
มาหน่อยมา
หนูเป็นสังกะรีหนูก็กินปิ้งไก่อะนะ
แม่ซื้อมา
บ่
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนหรือยัง
ไปแล้วมั่วแต่ว่าน้ำไหม
อืม
ใช้เกลือสักอย่าง
มันมันนะ
แซ่บปะ
จำกันเลยพี่น้อง
ต้มผักหอมต้องตับป่นแล้วมันนะครับ
อ่ะกับต้มไก่นะ
กินสมผักก็ต้มไก่
เจียวตับไก่เนี่ย
อืมเนี่ยมันแซ่บอะเอา
เอาให้มาเล่นตอนเย็น
ร้าน บ่แม่นร้านน้อยเด้อพี่น้อง เออเด้อ เออ
แปดสิบเจ็ด
อาหารบีบแตรเด้ โอ้พี่น้องเอ้ย ก็ได้กินขาไก่โอกแท้เนาะ
ปุ๊เนี่ย
แน่
เอาแล้วว่าอย่าโถงว่ะ <laughs>
เป็นไดได้เรา
อืมคือแซ่บแต่มองเอ็นสุ่มมัน
เปื่อยบ่
กินต้มไก่แล้วก็สิไปกินก้อยบ่
มัดเท่านั้น
มันก้อยน้ำเออเออเออถ่าตาหน่อยเด้อเออ
อืม
หาบอกบอกไปก็พอเพิ่น มื้อเช้า ตาบ่เหมือนที่ใช่อีแม่
อย่าลืมยืมเครื่องเสียงเลาเด้อ
สบายอยู่แล้วถ้าเคไม่เด็ก
มันขึ้นแล้วร่องมันเด้อ เจ้าอื้อ พอไปขึ้นอ้อยลูก
ทู เราประกอบเองมันมันกว้างเท่าได้ลูกความกว้างประมาณ เจ็ดสิบเซนพุ่นละ ความกว้างของตู้
เราหมั่งลงเฮาเชื่อจมลง
โจมลงหมดหลังแล้วเถอะ
ตู้เสื้อผ้า
ตู้ใส่สิ่งใส่ของ
ใส่เจียใส่หมอน
อือฮึ
ของลุงพอเราก็เป็นสร้างเนาะเราก็เอ็ดเอาเอง ขึ้นไปประกอบทางเฮิรนบัดนี้เอาลงมีลมได้งัดลูกอะไรสองสามลูกนะ ลงมีได้
หมดไปสิ่งของเรา
โอ้ยยังตั้งหลาย
แล้วเพิ่นสิม้างเรือนหลังนั้นติบัด
พ่อก็มีหูคือเดียวนะ
บ่มากเลยค่ะ เพราะว่ามันบ่มีคนอยู่ มันก็ปวกกินเนาะ คือบ้านปู่เมฆนั่นแหล้ว บ้านปู่เมฆมีคนอยู่อยู่เนาะบัดใดเริ่มเนาะ
เอาอึบเลย
เอาอึอืม มีแต่บ้านนี้ลุงเงาะล่ะบ่มีคนอยู่
นอนหนาวมันเท่าละห้องมานอนบ้านนอนหน้าคือเก่าบ่
อืมน่าอุ่นกว่าเนาะ
เลาก็มีแนวกั้ง
อืม
เลาก็ส่ำอยู่บรรยากาศ อั่น อิหยังเกาะ
เออเฮ็ดดี
ภูทับเบิก
เอาเจียวตับไก่นี่แซ่บเนาะ
เอา ที่เหลือ
นัวเนาะ
จักหน่อยแล้วก็แท้แล่ๆเข้ามาตั่ว เอาผงกบเบา
ขาอ่อนแซ่บเด้
ก็พากินจีหาคำ อืม
อืม แซ่บยังมีอยู่
อืม ลืม
พ่อก็ให้เพิ่นเป็นผู้กิน พ่อก็เป็นผู้ร้องเพลงบันเทิงก็ได้ดอก
มาการลองแล้ว
มันก็รับประมาณนั้นแหละ โอ้แซ่บครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ
เออหน่อยถ้าเดิมจะออกวง
กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมทั้งลูกสาวทั้งแม่ฟางครับมัน ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
เอาอีกก่อนมันยังแซ่บ
เด้อกินต้มไก่ไง